กูของจริงกูของแท้ นี่ของแท้ดิ ของแท้แช่หวาน ของแท้
อ่ะพร้อมเลยค่ะ เพลงอะไรดีลมพัดพัดตองไหม หนูจะเอาเพลงอะไรมีกี่เพลง ฮอยกอดผู้ยอดรวย
ว้าวเพลงถึงใจถูกไหม
นะ
แม่แม่พ่อแม่พ่อแม่
เสียงกาบอโวอยบอกอ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
เสียงกาว่าว่า ใจยังมันปวดร้าวใน ส่วนพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา คนโทรหาเหมือนว่าจะ ภูเขาใหญ่น้องมานั่งให้เหมือนบอกกันนึงสัตว์ตัวหนึ่งไม่ทำหน้าวันไอ้บ้านหัวใจชื่น รถสีทองก็นอนไงเนี่ยมาแต่มายังแต่ก็บ่เห็น เส้นไหลเส้นมายา ทั้งน้ำตาไหลอาบดินลง คิดทอดเด้ห้อยกอดถึงบรรจงผูกแขนนวลนาลงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความมองมาลงยาวย้อนผู้บ่าวเข็มมาละใจดำ อายบ่จำเลยบ่ สัญญา ตั้งน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยชาวมันมิซี เล สายลมดีๆน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย วนหาว่าจะไม่เห็นหวานเป็นเป็นผู้หรือไปอยู่สาวทางไหนทุกหัวใจไหลได้ทางน้องเริ่มสีทองออกมาโวยโวยเวลามาโวยโวยใจบ่น่ะเว้นเว้นพี่ของลงของหัวใจ อยู่ไหนน้องลมเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาลงมาผู้แก้มปลาขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้ลมออนซอนอายเธอลองดู สายลมโตผู้ดังตามสายลมโตผู้ดังตามตามผู้มาปานายแนวหนังเสียงเอินทำน้ำลมเยิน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 ได้ยินเออแต่บ่ละน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้พี่หวังให้ขึ้นมาทางที่เมืองเดิมที่เมืองเดิม